สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราไปเที่ยวไหนกันดีคะ เราเดินไปไหนคะเนี่ย
เราจะเดินขึ้นเขาค่ะ เพื่อไปดูโบสถ์นะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมกันทำบุญมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าโบสถ์ของเรานะคะ เสร็จลุล่วงไปประมาณไหนแล้ว อันนี้ข้างหน้านี่คือใครคะเนี่ย ข้างหน้านี่คนหลงมาจากโบเบนะคะ
ได้เลย
นี่ค่ะ โบสถ์เราอยู่บนเขานิดนึงนะคะ โบสถ์เราสวยมากๆทุกคน ถ้ามีโอกาสขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญด้วยกันได้นะคะ ขอบคุณผู้ร่วมบุญจากบริษัท
ฟาบิเนต
อะไรนะ
ฟาบิเนต
ฟาบิเนตด้วยนะคะ ฟาบิเนตที่ไหนนะ
ปทุมธานี
ปทุมธานีนะคะ ที่ร่วมทำบุญมาโดยผ่านมาจากทางน้องแพรวนะคะ นี่ค่ะน้องแพรวนี่
ลายหลัง MWS ลายหลัง
อะไรนะคะ
MWS ลายหลัง B7 B8
ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ร่วมบุญกันมาครั้งนี้ ยอดของเราก็ได้ยอดรวมทั้งหมดเลย หลายๆ คนรวมกันก็อยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งยอดให้ทราบอีกทีนึง ว่าเท่าไหร่พอดีจำไม่ได้
52949
ยอด
52,949 บาท
52,949 บาทนะคะ นี่นะคะ โบสถ์ที่เรากำลังสร้าง
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปดู
นี่ สวยไหมคะ
ไม่ได้แล้วต้องไปหาก่อนแล้วค่อยเผยแพร่
หนุ่มโบเบ้ค่ะไม่ดีนะคะ แต่แบบว่าใจสู้ค่ะ ใจสู้ค่ะ โบสถ์ของเราสวยมากนะคะทุกคน สวยมากค่ะ
ข้างในยังไม่เสร็จค่ะข้างในมืด
ข้างในยังไม่เสร็จนะคะทุกคนยังขาดกำลัง ปัจจัยอีกเยอะนะคะ
ข้างในมืดค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
ขอเชิญนะคะ ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ จะเป็นสร้างโบสถ์หรือว่าบริจาคน้ำดื่มก็ได้นะคะ อยู่บนเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ
อาโนนญาติผู้ใหญ่เดินมานู่นนะ <laughs> เห็นเปล่าตาทวดเดินมานู่นนะ
นี่นะคะ คนที่มาทำบุญกับเรา อันนี้ญาติผู้ใหญ่เรากำลังเดินมานะคะญาติผู้ใหญ่เราเอง ก็วันนี้พามาดูนะคะพามาชมเนาะพามาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็มาดูโบสถ์นะคะที่ร่วมทำบุญกันมาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทุกๆท่านนะคะ